ที่โครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานจัดฉลองน้องหอมแดงลูกฮิปโปอายุครบ 3 เดือนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชนภาคประชาสังคมนำนักเรียนอนุบาลวัดพระโตและนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดตกแต่งผลไม้เป็นเค้กของขวัญวันเกิดเฉลิมฉลองน้องหอมแดงลูกฮิปโปโปเตมัสที่เกิดจากแม่เกษรินและพ่อสมศรีอายุครบ 3 เดือนซึ่งน้องหอมแดงเกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 และมีชื่อว่าน้องหอมแดงซึ่งมาจากการโหวตของกลุ่มเด็กเยาวชนและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศสูงถึง 52,045 โหวตจากทั้งหมดที่ร่วมโหวต 83,931 คนขณะเดียวกันทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งพระราชทานชื่อให้น้องฮิปโปว่าน้องสาวสีซึ่งหมายถึงสาวสวยเมืองศรีสะเกษนับเป็นความปลาบปลื้มและต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง สำหรับน้องหอมแดงเมื่อมีอายุได้ 3 เดือนก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมีรูปร่างที่โตขึ้นและมีลักษณะรูปร่างที่ตุ้ยนุ้ยชอบนอนพลิกตัวไปมาเป็นบางครั้งถือเป็นขวัญใจของเด็กๆตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างเข้ามาดูและชื่นชมความน่ารักของน้องหอมแดงอย่างใกล้ชิดส่งผลทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมากโดยอัตราค่าเข้าชมของผู้ใหญ่จะอยู่ที่ราคา 35 บาทเด็ก 10 บาทโดยรายได้ดังกล่าวจะนำไปจัดซื้ออาหารให้กับสัตว์ภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษทั้งหมดโดยน้องหอมแดงกับแม่เกษรินจะมีการดูแลเป็นพิเศษเพื่อให้แม่เกษรินมีน้ำนมที่เพียงพอกับน้องหอมแดงที่กำลังโตวันโตคืนและเริ่มที่จะกินเก่งมากขึ้นทุกวัน
หอมแดงคอยสินอนหลับเลย